โอ้ยสวยไม่ไหว สวยก้ำสวยเกินสวยเลิศสวยตะลึง <laughs> พูดอะไรวะ ปลาอินทรีเค็มหอมลุงไก่เธอเธอดูผิวปลาสิ ดูผิวปลาโอ้ยสะอาดสะอาดมาก ปลาอินทรีเค็มหอมลุงไก่นะคะตัวขาวสะอาดเพราะว่าเราใช้ปลาเบ็ดปลาเบ็ดใหม่ๆขึ้นจากเรือเลยนะจ๊ะสวัสดีชาว YouTube วันนี้เปิดหัวคลิปกันด้วยพี่เจี๊ยบหั่นปลาเค็มนะจ๊ะสวัสดีชาวเอ่อ Facebook นะคะ สวัสดีทักทายนะเธอปลาสวยไหม
เยี่ยมกระมัง
ปลาสวยมากเธอ
กระมัง
ปลาสวยมากนะจ๊ะ อ่ะมาดูพี่เจี๊ยบหั่นกันนะจ๊ะ นี่อู้ดูกระตาปลายังสะอาดอยู่เลยยังใสสวยเลยอันนี้ปลาอินทรีเค็มหอมลุงไก่นะคะนะทำเองนะคะอุ้ยมีไข่ด้วย ของลุงไก่ใช้ปลาเบ็ดทำนะคะผิวหนังจะสวยรสชาติจะไม่เค็มจัดไม่เค็มปีนะคะสะอาดมากเธอดูสิจ๊ะ อุ้ย สวยงามพระรามสิบเก้าพระรามสิบแปดพระรามยี่สิบค่ะคุณพี่เจ๊จะควักเครื่องในตรงนี้ออกให้ด้วยนะคะเห็นไหมดีงามเลิศเลอสะอาดมาก โอ้โห ดูดูความสวยอันนี้ปลาอินทรีเค็มหอมลุงไก่นะคะนะโอ้โหตัวนี้มีไข่สวยมาก สวยมากนะคะปลอดสารปลอดยานะคะของลุงไก่เนี่ยจะไม่เค็มจัดไม่เค็มปีนะของพรีเมียมเนี่ยจะจะเค็มกว่าของลุงไก่สัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะความเค็มกับสีนะคะจะจะเอ้ยไม่ใช่สิความเค็มกับกลิ่นนะคะของพรีเมียมนะคะจะจัดกว่าของลุงไก่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของลุงไก่นี่กลิ่นจะอ่อนนะคะความเค็มก็จะอ่อนเช่นเดียวกันใครอยากทานปลาอินทรีเค็มอ่อนๆนะคะมาทานกันได้นะคะแต่ก็เค็มนะไม่ใช่ว่าไม่เค็มเลยนะคะปลาเค็มไม่เค็มมันก็มันจะไม่ใช่เนาะแต่เพียงแต่มีความรู้สึกว่ามันเค็มอ่อนกว่าของพรีเมียมเท่านั้นเองพรีเมียมรับมาเขาดองมาจากเรือนะคะอืมดูดิ สวยเวอร์วัง สนใจก็ทักมานะคะ ขายแค่นี้พอเดี๋ยวเกรงใจชาว YouTube เออ เดี๋ยวพาชาว YouTube มาดูก่อนอันนี้เป็นของลุงไก่นะปลาอินทรีเค็มลุงไก่นะคะเนื้อเขาจะหลวมกว่าสีเขาจะอ่อนกว่ากลิ่นเขาจะอ่อนกว่านะคะอันนี้ของพรีเมียมที่รับมาจากเรือนะเขาดองเค็มมาจากเรือแล้วเรามาล้างตากแดดนะคะในตู้ลูกกรงนะคะนะกลิ่นเขาจะแรงกว่าสีเขาจะแจ่มกว่าและรสชาติเขาจะเข้มข้นกว่า ความหอมความกลิ่นความอะไรเงี้ยของพรีเมียมจะชัดกว่านะใครอยากทานแบบไหนสั่งมาได้ของพรีเมียมนี่โลละสี่เก้าเก้าของลุงไก่โลละหกร้อยนะความแตกต่างทางด้านราคาเนี่ยขึ้นอยู่กับต้นทุนนะจ๊ะอันนี้พอดีไปได้ต้นทุนต้นทางมาราคาไม่แรงมากก็มาขายแบบไม่แรงตัวนี้เราซื้อมาต้นทุนมันสูงกว่ามาทำเองมันก็สูงกว่านะจ๊ะพอทำได้ทีครั้งละตัวสองตัวอย่างเงี้ยมันก็เลยกลายเป็นว่าต้นทุนมันสูงกว่านะชอบใจอันไหนก็ทักกันเข้ามาได้นะแต่ถ้าความอร่อยเนี่ยก็ยกให้ผัวตัวเองอยู่แล้วแหละเออของลุงไก่ก็ต้องอร่อยดีเยี่ยม <laughs> เราต้องอวยผัวเราเนาะเออนะอ่ะมาดูของพรีเมียมนะสีจะแตกต่างชัดเจนมากเดี๋ยวดูเลยนะจ๊ะนะเห็นไหมมันจะมีความแบบชมพูเข้มกว่าเดี๋ยวดูไปเรื่อยๆนะเดี๋ยวรอดูพี่เจี๊ยบหั่นไปเรื่อยๆก่อนนะจ๊ะเดี๋ยวพาชาวเอ่อเฟซบุ๊กเขาเข้าไปดูด้วยนะจ๊ะนี่อ่ะ นี่ของของลุงไก่เขาจะสีแบบนี้เนาะเอออันนั้นของพรีเมียมเดี๋ยวดูสีใกล้ๆเลย พี่รัญญาวันนี้หนูทำขนมปังฟักทองสวยมาก ลุงไก่เขาบอกว่าเขาเขาใส่ถุงซีลแล้วมันยุบไปลูกหนึ่งน่าจะดูดแรงไปหน่อยดูดอากาศแรงไปหน่อยขออภัยล่วงหน้าเลยนะพี่รัญญา วันนี้พี่จะทำทำข้าวอะไรกิน
ผัดปลาดุก
อุ้ยอยากกินอยู่พอดีเลยผัดปลาดุก อ่ะอันนี้นั่งทำความสะอาดหัวอยู่นะคะ เออเอาเครื่องในเอาอะไรต่างๆมาหัวเนี่ยออกนิดนึงนะคะนะบ้านแพนดูดิมาดูดิบ้านแพนทำโคตรสะอาดอะสะอาดมากเธอโคตรสะอาดอะเออเดี๋ยวบอกก่อนนะวันนี้เออว่าจะเอาตัวใหญ่อะมันมีตัวหนึ่งสี่โลเจ็ดของลุงไก่อะซึ่งมันใหญ่มากน่าจะไม่มีคนซื้อจะเอามาหั่นแพ็คครึ่งโลนะถ้าใครอยากเอาก็แพ็คแพ็คครึ่งโลของลุงไก่แพ็คละสี่ร้อยเก้าสิบเก้านะแพ็คละครึ่งกิโลชิ้นสวยแพ็คละสี่ร้อยเก้าสิบเก้านะคะมันจะแพงกว่าแบบยกตัวนะเนื่องจากยกตัวลูกค้าจะได้หัวได้หางไปใช่ไหมแต่ถ้าเราทำเป็นแพ็คสวยๆขายเนี่ย เราจะต้องเสียหัวเสียหางตรงนี้ใช่ไหมลูกค้าจะได้เนี่ยแพ็คชิ้นๆแบบเนี้ย ราคามันเลยแพงกว่านะถ้าใครอยากได้ของลุงไก่แบบแพ็คละครึ่งกิโลสี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาทก็ทักมาได้อะมาดูพี่เจี๊ยบหั่น อ่ะอันนี้พรีเมียมนะคะอืมดูสีเห็นไหมความสีของเขาของพรีเมียมเห็นไหมสี กลิ่นรส ของพรีเมียมจะแรงกว่าของลุงไก่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะสีกลิ่นรสชาตินะคะจะแรงกว่าของลุงไก่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะอันนี้เห็นไหมสีแตกต่างกันชัดเจนเห็นไหมของลุงไก่นี่ homemade ของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะทำเองทุกขั้นตอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะสีเขาจะจืดกว่านะคะนะของพรีเมียมเนี่ยเขาเป็นปลาดองเค็มมาจากเรือเขาจะได้ความเนื้อแดงที่ว่ามันสดมากมาจากในเรือนะเวลาเขาดองเขาก็จะ ดองจำนวนมากเนื้อออกมาครั้งละร้อยตัวสองร้อยตัวอะไรเงี้ยปลามันจะกดทับกันแล้วเนื้อปลาเขาจะแน่น เห็นไหมเห็นความแน่นของเนื้อปลาไหมเออแต่ด้วยความที่เขาดองในเรือ แล้วเออมันกดทับกันอ่ะเธอรสชาติเขาก็เลยเค็มกว่าของลุงไก่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะแต่ไม่ได้เค็มปีไม่ได้เค็มจนเกินเวอร์นะเค็มอร่อยแต่ส่วนของลุงไก่อ่ะด้วยความเขาเค็มน้อยกว่ามันก็เลยรู้สึกความรู้สึกของฉันนะฉันก็เชียร์ผัวตัวเองแหละฉันก็บอกว่าของผัวฉันอร่อยกว่า แต่ไม่ได้แตกต่างกันหรอกอร่อยทั้งคู่ <laughs> ของพรีเมียมเนี่ยไปรับมานะต้นทางนะไม่มีไม่มีนายหน้าไม่มียี่ปัวก็เลยได้ได้ต้นทางมาที่ถูกก็มาขายให้โลละสี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาทยกตัวนะอันนี้ราคายกตัวน้ำหนักสองโลหนึ่งคูณด้วยสี่ร้อยเก้าสิบเก้าเออส่วนตัวนี้ของลุงไก่น้ำหนักเท่าไหร่สองโลกว่าก็คูณด้วยหกร้อยนะจ๊ะเพราะของลุงไก่ทำเองทำได้ครั้งละสามตัวห้าตัวต้นทุนมันแพงกว่าอยู่แล้วนึกออกใช่ไหมเห็นภาพใช่ไหมเออประมาณนี้นะอ่ะความชัดเจนของเนื้อปลานะคะสีนะต่างกันอย่างชัดเจนนะใครชอบพรีเมียมนะคะที่แบบกลิ่นแบบ แรงๆแต่ไม่ได้เหม็นตุเหม็นเน่านะคือเป็นกลิ่นหอมปลาเค็มที่หอมมากนะคะแล้วก็สีสวยนะรสชาติเค็มอร่อยนะเค็มแบบจัดจ้านนะเออส่วนอันนี้ก็คือเค็มอ่อนๆกลิ่นอ่อนๆสีอ่อนๆนะคะนะชอบแบบไหนทักกันเข้ามาได้นะจ๊ะอ่ะพนักงานปัดแมงวันทำงานค่ะนี่ไฮดรอลิกเป็นไงไฮดรอลิกกดปุ๊บปัดปั๊บเออถามว่าทำไมต้องปัดก็บ้านฉันไม่ได้ใส่ยาเธอป้าแกต้องถือไม้อย่างเงี้ยคอยปัดอยู่ตลอดเวลาแล้วเวลาตากนะสมมันก็ตากใส่ตู้นู้นกันแมลงวันอยู่หน้าบ้านนู่นนะดังนั้นสะอาดมากแล้วเธอ <laughs> ลูกร้องลูกร้องลูกร้องเดี๋ยวฉันมานะเออเดี๋ยวฉันไปเอาขนมออกก่อนนะจังหวะนี้ก็ดูพี่เจี๊ยบไอ้นี่ไปก่อนนะเอ้ยฝากกดแชร์หน่อยเพื่อนรักฝากกดแชร์หน่อยเดี๋ยวมาแป๊บเดียวไปวิ่งไปสองนาทีแป๊บเดียว ไปแล้วไปแล้วไปแล้วไปดูลูกก่อนไปดูลูกก่อน ลูกอยู่ในตู้ โอ๊ย ชีวิตฉันลุงลังเมื่อเช้าทำขนมขายเธอ นี่ลูกฉันนี่นี่นี่เสร็จไปแล้วอันนึงนี่ นี่นี่ของลูกค้าขนมปังฟักทองเธอขนมปังฟักทองใช้น้ำตาลศูนย์เปอร์เซ็นต์นะเออแล้วก็อันนี้ทำคุกกี้ให้พี่เจี๊ยบ นี่คุกกี้คุกกี้เนยให้พี่เจี๊ยบนี่นี่ขนมปังอ๋อยังไม่หมดเวลาเหรอเหลืออีกหนึ่งนาทีกว่าอย่ารีบเกือบตาย เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้าอันนี้ขนมปังมันม่วงนะจ๊ะใช้น้ำตาลศูนย์เปอร์เซ็นต์นะจ๊ะตัวนี้คุกกี้เนยก็ใช้น้ำตาลศูนย์เปอร์เซ็นต์เหมือนกันนะจ๊ะ อันนี้ทำกินเองนะจ๊ะเทสด้วยทำกินเองด้วยไว้แจกลูกค้าด้วยนะจ๊ะ ไป นี่มาถึงกระบวนการแพ็คห่อนะจ๊ะนี่นางก็เอามาเรียงแบบนี้เวลาลูกค้าสั่งเป็นตัวนะจ๊ะอันนี้หัวหางเห็นไหมซีลให้สะอาดสะอาดเธออ่ะเรียงกันเข้าไป เรียงกันเข้าไปอืมเป็นไงอืมธรรมดาที่ไหนนะโอ้สวยจ้ะ โอ้สวยจริงฮะสวยเหมือนแม่ค้าโอ้สวยมาก เกลียด inner แม่ค้ามา เกลียดอย่าเพิ่งเกลียด inner แม่ค้ากันนะเออ นี่
มีสีสันนะ
นะ ดูห่อกระดาษนะห่อยังก็ไปนู่นเลยนอกโลกนี่เอาไปนาซ่ายังได้เลยนะเอาไปลอยอยู่ที่นาซ่า แล้วประกันกินไม่ออก พี่เจี๊ยบห่อขนาดนี้แต่ลูกค้าฉันน่ะลูกค้าต่างประเทศเยอะนะเขามาหิ้วไปเองเนี่ยแพ็กเกจเป็นแบบนี้แหละนะบางทีเขาก็จะมาบอกไว้ว่าขอแบบแน่นหนานะคะเอาไปเมืองนอกเงี้ยเราก็ทำให้ห่ออย่างดีเลยเธอ แต่แต่เดี๋ยวนี้เหมือนเราทำเป็นมาตรฐานเดียวกันและทั้งไทยทั้งนอกอ่ะคือทำให้มันแน่นหนาไว้ก่อนเลยนะกันไว้ก่อนนะจ๊ะนี่เป็นไงโอ้ดูลายมือโอ้น่า น่า อืม น่า นี่ขนาดเขียนรีบๆเขียนแบบไม่ตั้งใจนะถ้าตั้งใจนี่ไม่รู้จะสวยขนาดไหน ลุงไก่ต้องมีหัวใจด้วยลุงไก่ต้องมีหัวใจด้วย นั่นแหละนั่นแหละอืมจะได้รู้ว่าใส่ใจเป็นไงเป็นไงเป็นไง
หน้า
<laughs> พอดีมากจนตอนขายฉันดูแย่เลยของเธอก็สวยสอยยา
ไม่ต้องเธอไม่ได้ทำแล้วไม่ต้องพูดแล้ว
นี่ เออจะพูดทำไมพูดทำไม
อืม
เออ เออ ตู้เตอร์ก็ไม่คืนแล้วมีการหักคอกันไว้เลยอ่ะตู้ไอหมิวนะเนี่ย อันนี้อันนี้ลูกค้าสั่งว่ายกตัวหรือหั่นแบบแพ็คครึ่งโลนะ
อันนี้จะหั่นแพ็คครึ่งโลตัวหนึ่งเพราะว่า
อ่ามาดูพี่เจี๊ยบหั่นแพ็คครึ่งโลนะจ๊ะ
เอ่อตัวนี้ออกมาแล้ว
สวัสดีจ้า
มันเหลือน้อยแล้ว
สวยลายมือสวยจังขอบคุณจ้ะพี่แดงอ่ะเดี๋ยวมาดูพี่เจี๊ยบหั่นอันนี้นะเออ YouTube ช่วงแรกๆอันนี้ขออนุญาตแบบ ยาวๆเรื่องการขายปลาเค็มกันสักครู่นะหรือยังไงว่าเราตัดเป็นสองคลิปดีไหมเป็นคลิปขายปลาเค็มสักคลิปนึงแล้วเดี๋ยวทำคลิปทำข้าวสักคลิปนึงเออได้เนื้อคลิปเยอะด้วย
กับข้าวมันต้องแยกอยู่แล้ว
เออนะให้มันเป็นกับข้าวอีกสักคลิปนึงนะ YouTube นะเดี๋ยวอันนี้ฉันขอขายปลาเค็มให้พวกเธอดูก่อนนะพวกเธอมาฟังฉันคุยเพลินๆปกติฉันก็ไลฟ์อยู่เนี่ยฉันก็พูดจาเพ้อเจ้อของฉันแบบนี้แหละ <laughs> อ่ะอันนี้พรีเมียมนะคะพรีเมียมแพ็คครึ่งกิโลนะเดี๋ยววันนี้จะให้พี่เจ๊เอาสี่โลเจ็ดนะมาหั่นของลุงไก่สี่โลเจ็ดมาหั่นแพ็คครึ่งโลด้วยของลุงไก่สี่ร้อยเก้าสิบเก้านะจ๊ะเออใครอยากได้แบบไหนก็ทักมา แม่ลืมถ่ายเมื่อกี้ป้าตีกับแมงวันมัวสั่งไอพีทเปิดไฟอยู่ แมงวันมันกวนเธอ เพราะว่าที่บ้านอ่ะมันไม่ใส่สารไม่ใส่ยาไม่มีอะไรเธอบ้านฉันเนี่ยตากกลางแจ้งไม่ได้นะตากกลางแจ้งนี่ แมลงวันตอมเป็นแบบโอ้โห ไม่ใช่แบบคุณลุนช่องเห็นแมงวันแล้วแทบช็อกละเธอเนี่ยต้องคอยปัดเวลาตากต้องตากในลุ่มโกงให้มันสะอาดนะจ๊ะนะ อันนี้อันนี้อันนี้เอ่อปลาอินทรีย์เค็มหอมพรีเมียมนะทำแพ็คครึ่งกิโลนะจะจะจะแพงกว่ายกตัววันนี้พูดจาลิ้นเหมือนคนเป็นติดอ่างกันแล้วกูเนี่ย อุ้ยหอมมาก หอมตะลึตะลึง
จริงๆแล้วเธออาจจะติดอ่างแล้ว
เออเวลาพูดนะพูดแบบสลวนสลวนนะแล้วแล้วมีอยู่อย่างนะไอ้วันมันชอบว่าแพนนะไอ้วันมันบอกว่าแพนอะชอบพูดวนไปวนมาอันนี้จริงนะบางทีแพนไปฟังไปฟังตัวเองซ้ำอ่ะแพนพูดแล้วพูดอีกนะแพนพูดอยู่นั่นแหละพูดรู้เรื่องเดิมวนไปวนมา
เออ บอกลูกค้าก็บอกอยู่นั่นแหละ
เออ สวัสดีพี่จิรภา พี่ดอกบอกว่าวันนี้จีน่ารักมากยิ้มสวยอุ้ยตายแล้วแล้วจิ๋มแล้วจ๊ะ จิ๋มยิ้มไม่สวยแล้วจ๊ะ
ทำไมทุกวันไม่น่ารักเหรอ
นี่นี่ มันบอกว่ามึงอะบางทีชอบทำหน้าบึ้ง
ด็อก ก็หน้าเป็นอย่างนั้นเวลาทำงานนะ
อุ้ย สวยดูดิ ตายแล้วอันนี้แพ็คก็ครึ่งกิโลสามร้อยเก้าสิบส่งฟรี อุ้ยสวย สวยมากสวยมากสวยตะลือสวยตะลึง ดูดูดูความสวย คนสวยมักพูดแบบนี้แหละ <laughs> สอวันนี้เธอว่างเหรอเธอไปเที่ยวมาแล้วเธอว่างเหรอ
ดูริ้ว
ดูริ้วปลาเดี๋ยวความสดของปลาโอ้โหไม่จะประกุลลุนช่อง
ใครเอาไหมตัวนี้สวยเลย
อืมสวยมาก แม่เหรอจ๊ะดีขึ้นแล้วจ้ะพี่พรพันธ์แกไปฉีดยามาแล้วดีอุ้ยจีสวยมากเลยอะโคตรสวยเลยอะอือ ถ่ายรูปหน่อย สวยมาก อ่ะดูพี่เจี๊ยบชั่งนะวิธีการนะคือนางก็จะจับชั่งให้ได้ครึ่งกิโลแล้วเราก็จะให้ชิ้นแต่สวยๆนึกออกใช่ไหม น้ำหนักก็คือไม่ขาดแน่นอนห้าร้อยกรัมนะคะเราขายกันอยู่ที่สามร้อยเก้าสิบส่งฟรีทั่วประเทศไทยนะจ๊ะพื้นที่ห่างไกลไม่บวกเพิ่มหรอกปีนี้แต่ปีหน้าจะขอบวกเพิ่มนะเพราะว่าปีนี้โดนไปเยอะเหมือนกัน <laughs> พื้นที่ห่างไกลบวกห้าสิบบาทนะปีหน้าขอปรับแล้วกันนะปีนี้ยังไม่ปรับนะเออขายกันราคานี้ไปก่อนนะจ๊ะ เออใครสนใจก็ทักเข้ามาได้เออ
สวย เพราะว่า วาง
ดึงมาอีกแล้วหั่นอีกแล้วพี่เจี๊ยบ
เอาไม่ได้น้ำหนัก
สมทำไมมองแพนอย่างนั้นจริงพี่โดกดูดิมันชอบทำหน้าอย่างนั้นใส่แพนอะ
มันพูดสี่รอบจิตมันก็ยังงง
มันชอบทำหน้าเหมือนปลาตีนใส่แพนอะพี่โดกพี่โดกช่วยแพนหน่อยสิ
เขียงไม่ใช่เลยเขียงไม่ใช่เลย
มันชอบ
เขียงอย่างเงี้ยนี่
มึงใส่หูฟังข้างเดียวพร
แล้วเจ๊แล้ว
ใช่ไหมป้ามันใส่หูฟังข้างเดียวนะป้านะเออไม่เจ็บไม่เกี่ยว นี่นี่นี่ตัวนี้ก็สวยนะนะพี่เจี๊ยบเอามาหั่นแพ็คกันอีกนะนี่แพ็คครึ่งโล เห็นไหมอ่ะดูโอ้โหสวยมาก สวยมากสวยไม้สวยเวอร์สวยวังดู ดูสีสีชมพูจ๋าจ๋าจ่วยๆเลย
อืมหอมมากจริงกลิ่นแบบว่าโอ้โห
อุ้ยตัวนี้สีสวยเนาะสีคุณนายมากเลยอ่ะ
กลิ่นก็ดี ดมกลิ่นเลย กลิ่นสุดยอดนะ
กินมันลอยมาจีกินมันลอยมาหอมมาเลยอ่ะเออ
อืมแบบว่าไม่ต้องอะไรมากเลยโอ้โห
สุดยอดเลยแกดูดิปลาเค็มบ้านฉัน
ยิ่งหั่นยิ่งหอม
อืมพี่จีหั่นอีกตัวแล้วโอ้โหสวยดูดิ อันนี้พี่จีจะทำแพ็คครึ่งกิโลค่ะก็เลยหั่นหลายตัวเพราะว่าน้ำหนักมันไม่ balance ก็เลยพยายามทำให้มัน balance นี่นี่นี่เห็นไหม สวยไหมสวยเนาะ สวยงามดูดิโอ้โหดูดิ สวยมาก ใครอยากลองทานก็สั่งมานะ โอ้โหตัวนี้พี่เจี๊ยบเอาสี่โลเจ็ดมาหั่นใหญ่มากเธอ โอ้โหหอมด้วยอะหอมมากนะตัวนี้ตัวใหญ่ตัวใหญ่อะมันจะไม่ค่อยมีหรอกมันหายากแต่พอมันมีมันก็ขายยากเช่นกันเพราะความตัวมันใหญ่สี่โลเจ็ดเดี๋ยวมาดูเนื้อนะอันนี้เราจะมาทำเป็นแพ็คละครึ่งกิโลมันจะได้ชิ้นค่อนข้างใหญ่มากเลยใครอยากได้ปลาซีเค็มหอมชิ้นใหญ่ๆนะของลุงไก่นะแพ็คละครึ่งกิโลนะสี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องเสียส่วนหัวส่วนหางไปใช่ไหมเพราะเราเอาตรงชิ้นกลางลำตัวให้ลูกค้าอย่างเงี้ยนะก็เลยขายแพงกว่านะจ๊ะใครอยากได้ก็ทักมาเขาบอกว่าปลาเค็มตัวใหญ่ยิ่งตัวใหญ่ยิ่งอร่อยนะอันนี้เรื่องจริงจากลูกค้า confirm มานะลูกค้าบอกว่ามันจะเค็มน้อยนะจ๊ะนะดังนั้นเนี่ยวันนี้พี่ด้าหั่นชิ้นใหญ่ แพ็คของลุงไก่เนี่ยนะคะก็มาทักกันได้นะจ๊ะของลุงไก่เนี่ยสะอาดมากมันปลาอินทรีย์เค็มพรีเมียมเนาะ ทำเองปลอดสารล้านเปอร์เซ็นต์ดูตัวดิเราใช้ปลาเบ็ดทำใช่ไหมดูความสะอาดของตัวปลาเนี่ยโอ้โหตัวใหญ่บึ้มเลย
สียังสวยอยู่
โอ้ดูดูผิวเขาเดี๋ยวให้ดูผิวผิวนี่แววสะอาดมากเลยเธอ นะ ตัวโคตรใหญ่อันนี้พี่เราจะทำแพ็คละครึ่งกิโลนะจ๊ะ เดี๋ยวมาดูพี่เจี๊ยบหั่นนะเออ นี่พี่เจี๊ยบหั่นหัวออกก่อนนะคะเพราะว่าเราไม่ได้ใส่ส่วนนี้ให้ลูกค้านะดังนั้นพอเรามาทำเป็นแพ็คชิ้นสวยครึ่งกิโลเนี่ยมันก็เลยจะแพงกว่า
โอ้โห
นะจ๊ะ
หัวแปด
อืม
หัวเกือบโลแล้ว
อืม
หอมมากเลย
เนี่ยส่วนใหญ่ก็คนไม่ค่อยซื้อตัวใหญ่เราก็จะมาหั่นแพ็คครึ่งกิโลขายนะจ๊ะ แต่ถ้าใครรับนะแพ็คครึ่งโลก็คุ้มเพราะว่าหัวเนี่ยก็เนื้อเยอะ เดี๋ยวแพนจะคุยเรื่องปลาเค็มให้ฟังนะเล่าในไลฟ์ด้วยในใน YouTube ด้วยคือปลาเค็มเนี่ยแพนไม่เสียหายตอนนั้นของลุงไก่ทำเองเออ แพนไปซื้อปลามา รอบแรกครั้งแรกนะแพนขาดทุนไปกี่หมื่นนะสองหมื่นกว่าบาทเป็นปลาเค็มแล้วด้วยนะ เป็นปลาเค็มแล้วซื้อมาก็คือปลามันปกตินั่นแหละปลาสดปกติเว้ยเอามาห่อเกลือทำนู่นนี่นั่นนั่นปกติเว้ยแต่ตอนมาหั่นเว้ยมันรู้สึกแปลกๆเว้ยมันรู้สึกทำไมปลามันดูแปลกๆว่าทำไมมันเป็นยางเป็นแบบเป็นมันเป็นเหมือนแบบ เอ่อต้นยางอะต้นน้ำยางอะสีขาวๆออกมาจากเนื้อปลาซึ่งเราไม่เคยเห็นเลยเราอยู่กับปลามาตลอดชีวิตเราแพนอายุสี่สิบหกแล้วนะปีนี้เนาะแพนก็โตมากับปลากับอะไรเงี้ยแพนก็ไม่เคยเห็นว่าปลามันเป็นยางขาวๆแบบนี้แพนก็รู้สึกฉงนใจมากเลยว่าเฮ้ย ปลาเค็มกูมันห่อเกลือแล้วมันหมักเกลือแล้วมันเกิดอะไรขึ้นทำไมมันเป็นน้ำยางขาวๆวะเออแต่ว่าในใจอ่ะมันมีคำตอบอยู่แต่มันพูดไม่ได้มันไม่กล้าพูด มันมีความตอบอยู่ลึกๆในใจอ่ะก็เลยตัดสินใจไม่ขายกันแล้วก็ไม่กล้าเอาให้ใครกินตอนแรกว่าจะเอาไปแจกไปแจกญาติญาติและทีนี้ก็นึกไปนึกมาเอ้ยไปแจกเขาแล้วถ้าเขากินแล้วเขาเป็นอะไรไปขึ้นมาจะทำยังไง ก็เลยตัดสินใจใส่ถุงหลายชั้นมากแล้วก็ไปทิ้งถังขยะในตลาด <laughs> ก็คือล็อตนั้นก็คือขาดทุนไปสองหมื่นกว่าบาทเกือบเกือบสามหมื่นเออทิ้งในไลฟ์เลยให้สมพรขับรถไปในเมืองแล้วก็ผ่านไปประมาณสี่ห้าเดือนแพนมาโดนอีกล็อตหนึ่งอีกล็อตนี้ก็คือแพนไปสั่งปลาเรือมามันเป็นเรือ เรืออวนเท่าแก่แพนเป็นคนขายอ่ะแพนก็คิดว่าไม่เป็นอะไรหรอกแพนเคยซื้อของแกมาทำแล้วแต่ล็อตนั้นอ่ะปลามันน่าจะแบบเหมือนเป็นปลาแบบค้างมาในเรือหลายวันอ่ะแล้วโดนน้ำแข็ง เออแล้วรอบนั้นนะก็คือละโมบใจด้วยสั่งมาเป็นร้อยโลเลยปลาร้อยกว่าโลเธอต้นทุนเท่าไหร่ปลาร้อยกว่าโลปลาสดอ่ะเออปลาสดร้อยกว่าโลอ่ะต้นทุนเท่าไหร่แล้วพอทำปลาปลาเค็มแล้วอ่ะเป็นปลาเค็มอ่ะเท่าไหร่เออ ก็คือเอามาขายก็ตอนแรกคิดว่าไม่เป็นอะไรปัญหามันก็คือด้วยความที่มันเป็นปลาเรือที่มันมันดองน้ำแข็งมาในเรือนานอ่ะเราไม่รู้ เพราะเพราะเรารับปลาคือเรามารับที่บ้านแล้วเขาเอามาส่งให้ที่บ้านใช่ไหมปรากฏปลามันไม่หอมเว้ยปลามันมีกลิ่นเหม็นตุ ซึ่งตอนที่เราดมอยู่ที่บ้านมันก็ไม่ค่อยออกกลิ่นเท่าไหร่แต่ตอนส่งขนส่งให้ลูกค้ากลิ่นมันเหม็น ทีนี้ตอนแรกเราก็ไม่ยอมรับนะไม่ยอมรับความจริงว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมันคืออะไรอย่างเงี้ยจนท้ายที่สุดก็ยอมรับว่าเออมันมันความผิดพลาดมาจากความละโมบใจของเราเองนี่แหละ ก็เลย เอ่อยอมรับลูกค้าคนไหนทักมาก็โอนเงินคืนโอนเงินคืนโอนเงินคืนหมดเลยก็เลยโดนรอบนั้นไปเยอะมากแล้วก็ชุดหลังๆก็เลยไม่ขายเพราะไม่ขายมันก็เลยขาดทุนค่อนข้างเยอะปริมาณเยอะมากก็เจ็บไปสองรอบหลายตังค์มากเกือบเกือบแสนละ เออสองรอบอ่ะก็เลยเงินมันก็เลยขาดเหลือเจอไม่ทันช่วงนี้ <laughs> ก็น่าจะเซียวๆนิดนึงเพราะว่าเอองบประมาณไม่ค่อยพอ <laughs> ในการหมุนในร้านนะจ๊ะช่วงนี้ก็เลยไม่กล้าที่จะทำของไม่ดีอีกแต่เวลาหาของมารอบใหม่ก็เลยต้องหาของที่ดีมากๆเข้ามาตอนแรกอะคิดว่าจะไม่ทำแล้วนะจะไม่ทำเองแล้วคือเหนื่อยแล้วก็ท้อแท้ใจมันเศร้ามันโศกมันเหมือนแบบจะเป็นเครียดจะเป็นบ้ากับการขาดทุนใช่ไหมก็คิดว่าจะไม่ทำแล้วก็เลยไปหารับมาขายซึ่งไอ้ที่เขาทำขายอะมันเขามืออาชีพอยู่แล้วคือเขาทำขายมา สามสี่สิบ ปีแล้วไงเออแล้วดันรอบนี้ก็คือมีผู้ใหญ่แนะนำมาก็เลยไปได้ต้นทุนต้นทางเลยต้นทางแบบต้นทางจริงๆอ่ะไม่ได้ผ่านยี่ปั๊วไม่ได้ผ่านมือสองมือสามก็เลยราคาถูกก็เลยมาขายถูกลงอืม แล้วปลาเบ็ด ก็เริ่มได้แล้วสามตัวห้าตัวเราก็เลยกลับมาทำปลาเบ็ดอีกครั้งหนึ่งปรากฏว่ารอบนี้คือดีมาก perfect มากใจฟูมาก กลิ่นหอมมากปลาของลุงไก่ก็เลยกลับมาสมบูรณ์แบบเหมือนเดิมนี่คือที่มาที่ไปของปลาที่เราทำขายนะมีปัญหานะมีอะไรก็คุยเพื่อบอกลูกค้าตรงๆให้แสดงให้เห็นถึงความแบบจริงใจที่เรามีให้กับลูกค้านะอยากให้ลูกค้าได้เห็นความจริงใจของเราที่เราเสนอที่เราพูดที่เราสื่อเงี้ยเออว่าของจริงๆแล้วเวลาเปิดบ้านเปิดครัวให้เห็นก็ได้เห็นเลยว่าสะอาดหรือไม่สะอาดนะยังไงฝากปลาอินทรีเค็มลุงไก่แล้วก็ปลาอินทรีเค็มพรีเมียมร้านแพนด้าด้วยแล้วก็น้ำพริกต่างๆด้วยนะคะ อืมดู หมูชิ้นสวยมาก ตรงคอพี่เจี๊ยบจะเอาออกไม่ได้ใส่ให้อันนี้เราไม่ทำอะไรเราก็ไม่ทำน้ำพริกปลาเค็ม ทำปลาเค็มผัดหวานปลาเค็มคั่วหมูสับ นะ อืมหอมว่ะอุ้ยหอมเนาะ
อืมหอมมาก
หอมมากเลยอะ
อืมกลิ่นแบบ
อุ้ยกลิ่นวันนี้ของลุงไก่กลิ่นดีมากเธอ เธอกลิ่นปลาเค็มลุงไก่รอบนี้กลิ่นดีมาก top form ว่ะ กลิ่นปลาเค็มลุงไก่ top form ว่ะดูดิสีสวยด้วย อุ้ยตัวนี้หอมจริงไม่ได้ตอแหลนะจริงๆคือปกติที่ฉันเคยพูดอะแกจำได้ไหมที่ฉันพูดว่าของลุงไก่เนี่ยต้องก้มลงไปดมนะถึงจะได้กลิ่นนี่ฉันยืนอยู่ฉันไม่ได้ก้มเลยนะกลิ่นปลาเค็มลุงไก่ลอยขึ้นมาเลย เธอหอมและสวยมากเธอดูดิ แต่ว่าเนื้อเขาจะ เราอ่ะไม่ได้นวดเขาแล้วก็ไม่ได้บีบรัดเขาเนื้อเขาจะไม่แน่นเหมือนปลาเรือนะปลาเรือมันจะเรือเนื้อแน่นกว่าเพราะว่าเขาถูกกดทับมาไงเขาถูกกดทับมาในเรือ เออของของลุงมีไข่ด้วยอ่ะดูดิแล้วดูดิไข่แดงสวยมากเลยอ่ะโอ้โห ชิ้นใหญ่มาก อืมเออดูดิเต็มฝ่ามือพี่เจี๊ยบเลยนะ เออฝ่ามือพี่เจี๊ยบอะใหญ่เหมือนมือผู้ชายเลยนะเต็มฝ่ามือเลยนะเออ ใครจะเอานะเนี่ยมีไม่กี่แพ็คหรอกเดี๋ยวมาดูนะอันเนี้ยชิ้นใหญ่ๆแบบเนี้ยบึ้มๆอย่างเงี้ยเธอเอาไปทอดขึ้นโต๊ะนะสวยมากถวายพงถวายพระนะเธอเอ้ยดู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  สวยมากสวยจริงๆนะใครอยากทานนะจ๊ะทั้งของลุงไก่และของพรีเมียมก็มาทักกันได้ถ้าเป็นแบบแพ็คชิ้นสวยๆนะคะของลุงไก่อยู่ที่แพ็คละ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทน้ำหนักครึ่งกิโลนะคะถ้าของพรีเมียมนะคะก็จะอยู่ที่แพ็คละสามร้อยเก้าสิบเพราะว่าต้นทุนมันต่างกันนะจ๊ะนะส่วนคุณภาพของปลาเนี่ยดีเยี่ยมทั้งคู่นะคะ นะถ้าสำหรับแพนอ่ะแพนรู้สึกว่าของลุงไก่อ่ะเค็มน้อยกว่านิดนึงแต่ความอร่อยไม่แตกต่างกันมากนะคะนะแค่ความเค็มเขาจะอ่อนกว่าพรีเมียมนิดนึงเท่านั้นเองนะจ๊ะชอบแบบไหนก็มาทักกันได้เลยหรือใครไม่แน่ใจว่าตัวเองชอบแบบไหนนะลองสั่งนะของลุงไก่ไปครึ่งโลแล้วก็พรีเมียมไปครึ่งโลไปลองทอดทานดูว่าความแตกต่างมันแตกต่างกันอย่างที่แพน แจ้งไปไหมว่า สีกลิ่นรสชาติเขาต่างกันอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ลองซื้อไปชิมดูก็ได้แต่ลูกค้าแพนเนี่ยหลายๆคนน่ะชอบทั้งสองแบบชอบทั้งของลุงไก่แล้วก็ทั้งของพรีเมียมนะจ๊ะนะ ใครชอบก็ทักกันเข้ามาได้นะวันนี้แพนก็จะปิดไลฟ์ YouTube แค่นี้แล้วแหละนะก็ฝากไว้ด้วยสำหรับชาว YouTube นะคะนะเดี๋ยวเราค่อยไปดูคลิปกับข้าวกันอีกสักคลิปหนึ่งอีกไลฟ์หนึ่งนะจ๊ะนะฝากชาว YouTube ได้อุดหนุนสินค้าร้านแพนได้นะคะนะสินค้าคุณภาพโฮมเมดน้ำพริกปลาแดดปลาเค็มหมูแดดหมูเค็มก็ยังขายกันอยู่เหมือนเดิมนะคะใน Facebook Panda ทำกินเองฝากร้านด้วยนะคะให้ป้าบ๊ายบายป้าบ๊ายบายชาว YouTube หน่อย นี่ ชิมเลย อร่อยไหม ยัดไส้ฟักทองลงไปให้ไก่เอ้ยยัดไส้หมูหยองลงไปให้ลุงไก่ <laughs> ขนมปังมันม่วงไส้ ฝอยทอง
สองไว้สอง
ฝอยทองพูดอะไรวะหมูหยอง
อร่อย